ป้ายูนค่ะ มีอาการปวด ทั้งตัวเลยปวดแขนมาก แล้วก็ปวดขา ปวดหัวไหล่ทั้งสองข้าง แล้วก็ปวดขาสองข้าง ปวดน่องอะค่ะเหมือนมันเส้นมันตึงๆอะแล้วก็ไปปวดทนไม่ได้ก็จะไปหาหมอมาหาหมอครั้งหนึ่งก็
อืม
หมอให้ยาแก้ปวดมากิน แล้วก็ฉีดยาหนึ่งเข็ม แล้วก็ เสียครั้งหนึ่งก็500กว่า540เนี่ยค่ะ เป็นมาโอ้โหเป็น10 ปีกว่า10 กว่าปีแล้วค่ะ เป็นมานานมากเลยค่ะ เมื่อกี้หมอมานวดให้ก็รู้สึกว่ามัน เส้นมันเหมือนกับเส้นมันจะไม่ตึง เส้นมันจะคลายๆแล้วมันก็ไม่ค่อยปวดกล้ามเนื้อ แล้วก็ทายาก็รู้สึกดีขึ้นนะคะ กลิ่นก็รู้สึกหอมๆก็หอมดีค่ะไม่
อืม
มันเหมือนกับแบบไม่ฉุนจมูกไม่อะไรเนี่ยแต่หอม ก็คิดว่าดีขึ้นนะเนี่ยเส้นมันเหมือนจะคลายออกอะ
รู้สึกผ่อนคลายใช่ไหม
กล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยก็ดีค่ะ
อืม
ทาบริเวณที่เขามีอาการนะครับ5หยด จุดละ5หยด สามารถทาได้เช้ากลางวันก่อนนอนได้3เวลาได้สำหรับกรณีที่ปวดมากๆนะ ส่วนในกรณีที่เขาไม่ได้ปวดมากก็ทาอย่างน้อยได้เช้าก่อนตอนเย็นก็ได้เช้าก่อนนอนก็ได้อย่างนี้ครับ ทาไปประมาณสัก5นาทีโดยที่ไม่ต้องนวดก็ได้ นะครับไม่ต้องนวดก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราได้นวดเนี่ยมันแน่นอนมันช่วยคลายกล้ามเนื้อได้มากกว่า เวลาหมอที่เขานวดอ่ะมันใช้ตัวน้ำมันตัวนี้ในการดูแลอย่างผมเป็นหมอนวดอยู่ด้วย นะครับผมก็ใช้ตัวนี้ดูแลนวดให้ลูกค้าที่เข้ามารักษาที่คลินิกเราอย่างนี้ครับ เราใช้ตัวนี้มาประมาณ5ปีแล้วในการดูแล แล้วก็ สำหรับกรณีที่ไม่ได้นวดเนี่ยเราก็ทาได้เลย นะครับอาการของเขาจะเบาขึ้นดีขึ้นยิ่งทาทุกวัน1เดือนไปแล้ว2เดือน3เดือนไปแล้วเนี่ยสำหรับกรณีที่เป็นลักษณะของเข่าเสื่อมหรือกระดูกทับเส้น บางคนเขาก็ไม่ต้องไปผ่าตัดก็มี ฉะนั้นใช้ตัวนี้เป็นประจำก็จะดี